โอเคก็ผมก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่มารับชมรายการวันนี้ที่ผมภูมิจะไป AraFamily ครับก็สำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกม Jujutsu Kaisen Mobile หรือว่าเกมมหาเวทผนึกมาร Mobile นั่นเองเนาะก็ต้องขอย้ำนะครับว่าเกมนี้จะเปิดให้เล่นใน store ญี่ปุ่นเท่านั้นภายในปีนี้นะครับเดือนพฤศจิกายนนี้ก็คือเดือนนี้นั่นเองนะฮะแต่ว่าตอนนี้เขายังไม่บอกว่าวันไหนแต่ว่ามีกำหนดการแน่นอนแล้วว่าจะเปิดให้บริการอย่างเป็นทางการเนี่ยในเดือนพฤศจิกายนนี้นั่นเองครับตอนนี้สามารถลงทะเบียนได้สองช่องทางนะครับก็คือ App Store แล้วก็ Google Play อ่าสองช่องทางนี้นะครับสามารถลงทะเบียนได้แล้วแต่เฉพาะอย่างที่บอกนะเฉพาะในส่วนตัวของอ่าตัวของ Store ญี่ปุ่นเท่านั้นนะครับเนาะแล้วก็ global เนี่ยนะครับหรือว่าอ่าเราสามารถเล่นได้เนี่ยนะครับเซิร์ฟ global เนี่ยก็คือทั่วโลกเนี่ยมีโอกาสที่อาจจะเปิดเร็วๆนี้เพราะว่ามีข่าวแว่วๆมาพร้อมกันนี่แหละว่าตัวของ global จะเปิดใกล้เคียงกับตัวของเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นแต่ว่า global ก็หายไปนะตอนนี้เซิร์ฟญี่ปุ่นเนี่ยประกาศแล้วนะครับว่าจะเปิดให้บริการอย่างเป็นทางการในวันอ่ะในเดือนพฤศจิกายนนี้นั่นเองเนาะก็หลักๆจะประมาณนี้สำหรับใครที่แบบว่ารอโหลดจากแท็บๆหรือว่ารอโหลดจากอย่างอื่นเนี่ยเหมือนจะยังไม่มีนะครับเนาะก็คือมีเฉพาะ App Store แล้วก็ Google Play อ่ะสำหรับใครที่แบบว่าอยากรอโหลดในแท็บๆหรือว่า เอ พี เค หรือว่าตัวของอ่าสี่สามเก้าเก้า อย่างเงี้ยคือยังไม่มีให้โหลดครับเพราะว่าตอนนี้เกมยังไม่เปิดต้องรอเกมเปิดก่อนเดี๋ยวถ้ามี เอ พี เค หรือว่ามีช่องทางในการดาวน์โหลดอะไรเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆเนี่ยไปดาวน์โหลดแล้วก็ลองเล่นดูนะเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆเนี่ย ไปดูตัวอย่างก่อนแล้วกันแต่ขออนุญาตปิดเสียงอ่าคลิปนะครับเพราะว่ามันมีมันมีเพลงของ Jujutsu Kaisen นะไม่งั้นติดลิขสิทธิ์แน่นอนเดี๋ยวเรามาดูสักเล็กน้อยนะครับเนาะว่าเป็นประมาณไหนนะอ่าโอเคเดี๋ยวขออนุญาตขยายหน้าจอนะ อ่าสังเกตมันจะเป็นเนื้อหาของในอนิเมะนั่นแหละนะครับ อ่ามีภาพอนิเมะด้วยไม่รู้จะติดลิขสิทธิ์หรือเปล่า คือเสียงเพลงแบบเชี่ยมันจัด อ่าคือภาพเกมน่าเล่นอยู่อ่าตัวแนวเกมเนี่ยจะคล้ายๆกับ Fate Stay Night อ่าสังเกตครับตัวละครเราเนี่ยจะมีประมาณสี่ตัวแล้วก็ยืนเป็นแนว สอง ดี ใช่ไหมแล้วก็ออก skill โจมตีเนี่ยเราจะตีแนวข้างๆเพราะฉะนั้นเนี่ย mechanic ของ gameplay เนี่ยมันจะเป็นในส่วนของอ่าตัวเกมแบบอ่า Fate Stay Night ประมาณนั้นอ่าประมาณนี้อ่าเดี๋ยวผมให้ดูเนี่ยสังเกตครับเราจะเลือก skill หนึ่ง สอง สาม สี่อันนี้คือ ultimate ใช่ไหมนะครับอันนี้โจมตีธรรมดาอันนี้ใช้ skill นะเห็นไหมนะครับแล้วก็ตัวยืนของเราเนี่ยสังเกตเห็นไหมครับนี่เห็นไหมเดี๋ยวเดี๋ยว อ่านี่ครับเห็นไหมสังเกตมันจะมีสี่ตัวเลยหนึ่ง สอง สาม สี่แล้วก็เราจะยืนเอียงข้างหนึ่ง สอง สาม สี่แบบนี้ Fate Stay Night ก็ยืนสี่ตัวเหมือนกันแล้วก็จะตีไอตัว แนวข้างนะข้างซ้ายเหมือนกันเลยใช่ไหมครับนะแต่ว่าการยืนเนี่ยจะเป็นการแบบยืนแบบเท่ๆเหมือนในอนิเมะเพราะว่าถ้าเป็น Fate Stay Night เนี่ยมันจะยืน หนึ่ง สอง สาม สี่ แบบยืนต่อท้ายกันอ่ะแต่อันเนี้ยสังเกตครับมันมีการยืนแบบอยู่ข้างหน้า มีการยืนอยู่ข้างหลัง มีการยืนอยู่ข้างหลังเนี่ยสังเกตมันจะมีอ่าเรียกได้ว่าเป็นการยืนซ้อนทับกันที่ค่อนข้างสวยเออแล้วก็แบบเออมันดูดีน่าเล่นนะเออแต่ว่าถ้าเป็น Fate หรือว่าเกมบางเกมเนี่ยหลายๆเกมเนี่ยเขาจะยืนแบบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ก็เป็นตัวยืนต่อหลังกันเฉยๆใช่ไหมเออแต่ว่าอันนี้คือมีการยืนท้อนซับเอยท้อน ซ้อนทับกันนะครับเนาะก็หลักๆเนี่ยก็น่าเล่นอยู่สังเกตครับ มีกดคูณสองมีกด auto อ่ามีกดคูณสองมีกด auto น่าเล่นอยู่ เดี๋ยวเราเข้าไปเล่นแน่นอนครับเพราะว่าถ้าเราแปลภาษาได้เรารู้ว่าตัวนี้เก่งยังไง ตัวนี้เป็นตัว support ตัวนี้มี skill อะไรยังไง แน่นอนครับ กด auto แม่งเลย กดคูณสองจบครับนะ หลักๆก็จะประมาณนี้แล้วกันเนาะก็สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดแชร์ด้วยกัน แล้วก็อย่าลืมนะครับว่าถ้าใครอ่าอยากติดตามเกมนี้นะครับนะกดแชร์กด subscribe แล้วก็กดตัวของ ถูกใจให้ด้วยแล้วกันเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปบอกใหม่ ตอนที่ตัวเกมเปิดแล้วนะครับนะว่าเฮ้ยตัวเกมดาวน์โหลดได้ยังไงนะสามารถ login ได้แบบไหนบ้างโหลด เอ พี เค ได้ไหมหรือว่าต้องเปลี่ยน วี พี เอ็น เข้าไปดาวน์โหลดอะไรประมาณนี้เนาะก็รอติดตามได้เลยนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ